เข้านะครับเด้อ ยังไงสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี FC อุบลแสนสาวทุกก้าวก็เจอทุกท่านนะครับท่านที่ชมอยู่ทางบ้าน วันนี้พบกันแน่นอนนะครับ สายัณห์น้อยเว้นละเว
เฮียหมูนุ่มพเนจร
วันนี้ขอบคุณอาจารย์โอเล่ครับสาวนัว บอกเลยว่าแสบดาครับผม เป็นอย่างที่แสบดาครับผม
แม่ครัวตะบังหงใส่พริกหลายๆก็แสบดากครับผม
ช่วงนี้ฟังเพลงมันอุบลแสนสาวไปก่อนนะครับสักหนึ่งผลงานเพลงกันก่อน อ้าวจุกรักจุกโกมาแบบเปิดนะคุกกุเฮียนะ หลังจากที่อยู่บ้านกันมาหลายวัน วันนี้เอาลำโพงมาเผาซะหน่อย โอ้ประจำการ F1 สักครับหน่วยนี่ เราจะยึดครองอำนาจกันแล้ว F1 ยังไม่ดังเท่านี้เลย เอาโอ้ยพี่ไม่ได้
ช่วงนี้ฟังเพลงบ้านอุบลเสสาวไปก่อน
ท่านที่อยู่ตรงบ้านนะครับคืนนี้มาชมภาพยนตร์ของเราได้ครับ
โมแมนได้หมอลำได้มวยหวังนี่ไง เอาจากแล้วเคยไปจะหนังเว้ย
วันนี้ขอบคุณพิจารณาเจ้าภาพครับ ยินดีด้วยนะครับวันนี้ขึ้นบ้านใหม่ ขอบคุณไปทางด้านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ขอบคุณไปทางด้านแม่ครัวครับอาหารการกินวันนี้ต้อนรับเป็นอย่างดี ขอบคุณที่ไว้วางใจอุบลแสนสาว1997หมายคอยบริการท่านครับสมศักดิ์ศรีเจ้าภาพแน่นอน
สายเลยนะครับเมื่อกี้คือสามมงคลฟิล์ม สามเรื่องควง
ภาพยนตร์เรื่องแรกครับภาพยนตร์บูมันสะใจ
ยิงกันตั้งแต่ม้วนแรกยันม้วนสุดท้าย สับเปลือ
ขอบคุณเจ้าภาพมากครับผมโอ้บัตรงามๆครับผม ขอบคุณมากครับ นี่นะครับเจ้าภาพผู้ยิ่งใหญ่ต้องจ้างสายันเศร้ามาเท่านั้นครับผม วันนี้เราเปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับผม คือเปิดสุดครับ
เปิดสุดมาได้ครับมันรั่ว
พิธีกรหน้าครับ F1 นะครับตุรพงษ์สาวนัว เจอกันแน่นอน สวัสดีน้องๆหนูหนู สวัสดีครับขอบคุณเจ้าภาพครับขอบคุณคุณต้นด้วยครับ บ้านหลังใหม่ อยู่ร่มเย็น อยู่แล้วรวย อยู่แล้วสบายใจ
ฟังลำสิ่งมาแรง
อีกเพลงของเพลงนี้นะครับเราก็จะเริ่มฉายหนัง แล้ว ขอบคุณกล้องนะครับโอ้ยหมวกไปใส่กับกล้องหมวกไปใส่กับกล้อง เซ็นเซอร์ทำงานแล้ว ขอบคุณทีมงาน F3 ด้วยนะครับวันนี้ว่าจะเอาเวทีออนโทร6เอารถ4มาลง รถสตาร์ทไม่ติดครับขอบคุณอาจารย์ อ้วนด้วยนะครับ เพลงมาอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ ขอบคุณอาจารย์จันนะครับสาวน้อยเพชรเพลง ทดสอบเบสกลางแหลมกันก่อน โอ้ยมือเราหน่วยนี่ไม่ใช่ F1 ซะเว้ย
รับงานสามปัญหาโอ้ก็ลงทุนกันแต่ว่า
เสียหน้าไม่ว่าครับ โอ้เสียเงินไม่ว่าครับ แต่ว่าอย่าเสียหน้าครับ
เพราะว่าคุณเมามันคนหนาไงอยู่แล้ว
เป็นการทดสอบบ้านเจ้าภาพครับว่าจะทนเสียงเพจได้ไหม โอ้บ้านงามครับโอ้สุดสวยที่งามมากครับ ขอบคุณคุณต้นมากครับ ดูไหมครับดูไหมครับ
โอ้อยู่บ่ได้เลย
การทดสอบเบสกลางแหลมนะครับตอนนี้ขอบคุณอาจารย์โอเล่ซาวนัวนะครับฟังเพลง
มันดังแรงเกินไปครับ ระยะ ตอนนี้ระยะ 20 เมตรครับมันดังแรงเกินไป
วัยรุ่นก่อนนะครับวัยรุ่นที่มาถึงครับอย่าบิดมอเตอร์ไซค์มากนะครับอย่าบิดมอเตอร์ไซค์ครับวัยรุ่น วัยรุ่นเลย ว่าไง ถอยหลังเลย วัยรุ่นที่มาถึงนะครับอย่าเบิ้ลเครื่องครับอย่าเบิ้ลเครื่อง
โอ้ยเด็กหน่อยบ้านให้บอกว่าอย่าเบิ้ลเครื่อง บ่ไง บอกแต่ว่าอย่าเบิ้ลเครื่อง
วัยรุ่น ถุงแมลงว่างเลย อาทิตย์จะรวยเฮ้ย MC ครับของเรามาแล้วถึงแล้วก็จะเบิ้ลเครื่องนะครับ ให้เกียรติผมด้วย ขอบคุณอาจารย์ด้วนครับวันนี้สำหรับระบบเสียงระบบเวทีนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณทุกงาน F3 วันนี้ออนทัวร์4มาคนเดียวครับหยุ่มเล่มา
This is DJ Jomar of Lawaan Antique.
โอ้สายหนังนี่เนาะ นี่แต่ที่ใจเหี้ยหมูครับเว้ย ย้อนยุคกันสักหน่อยครับตรงนี้ อีกหนึ่งผลงานเพลงครับรถฉายหนังสู่จอแน่นอน ย้อนยุคครับภาพยนตร์ของเราขึ้นนี้มาแน่นอนครับ เอเชียกันก่อนนะ โอ้ยดังนี่ก็ F1 เว้ย ต่อไป F1 เราจะคุยไม่ได้แล้วแบบนี้ ใช่ไหมอาจารย์ชนินบดีขอบคุณนะครับ บ่าวลินอีสานไลท์ ขอบคุณสำนักงานอาจารย์ไอดินครับ ขอบคุณแม่ค้าแม่ขาย เบียร์ละ1 ขวดครับก็ดีใจ โอ้สตูดิโอดังนี้เนาะใส่หัวดีเลย
สุดยอดครับเสียงมันได้ครับตู้ ด้วยความที่มันตัวเล็กแล้วก็เสียงมันชัด เสียงชัดมากกลางแหลม เบสกระชับครับเพราะเบสมันลูกเล็กมันกระชับ
วันนี้สถานที่แคบๆครับ ลงจอแค่นี้ครับ ถ้าเจอไงก็ดีมีบ้าง จอใหญ่ก็ซีก็ซ้ำนี่นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาถึงนะครับตอนนี้จับจองหาที่นั่งครับ พนักงานหันลำโพงเข้าสู่จอ เฮียหมูกำลังอักหลอดแล้ว
Did you ever hear about the girls in China? Did you ever Listen to a tin drum. Miraculous Mandarin
เสื้อลาวดีเว้ยสายหนังมึงนี่หรอ
song about a Cantonese boy. I am here, but I can feel
พอมือโดนหน่วยนี่ได้ไปลงสุรินทร์
the
สวัสดีพี่น้องชาวสุรินทร์ จุกระจุกระเบียอาบะกโอนกุ๊กกุ๊กขันยาเด้อเฮ้ย วันนี้พบกับยาไอ้สายันเด้อ
I've never traveled far from Yoruba. Gone spell I'm running all the time. The only Oriental things I know are those I listen to the radio.
ขออนุญาต ขันระบบเข้าสู่จอครับตอนนี้เราจะเริ่มฉายหนังสู่แล้ว
เปลี่ยนเอง
อาจารย์หมูครับใส่ม้วนฟิล์มกันเลยครับผม
อ้าวใส่ม้วนฟิล์มแล้วเอา
ครับผม ไป
พระมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ไม่โทรประตูน้ำ ภาพยนตร์เรื่องแรกเรายิงกันอย่างเดียว
โอ้ยสิตนใครเนี่ย ใครตายใครย่อมแพ้แล้ว สวัสดีพบกับเพลงย้อนยุคกันเลยนะครับ เข้ากับหน้าตาผมพอดีนี่ น่าจะเป็นแบบไหน ผมก็อินเดียครับผม